สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมต้นลองเล่านะครับ คุณผู้ฟังทราบใช่ไหมครับว่า กว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆมากมาย เพราะความสำเร็จต้องใช้เวลา ความอดทน และจะต้องมีแรงบันดาลใจที่ดีเพื่อเป็นแรงผลักดัน วันนี้ผมก็มีคำพูดสร้างแรงบันดาลใจที่ดีจาก สตีฟ จอบส์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือชื่อดังอย่าง iPhone ที่มีผู้ใช้เป็นจำนวนมากทั่วโลก และมียอดขายอย่างมหาศาลนะครับ ประวัติของ สตีฟ จอบส์ เขาน่าสนใจมากนะครับ เพราะเขาไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่เขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ สตีฟ จอบส์ มีแนวคิดที่ทรงพลังนะครับ ก็คือเขานั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจ รักในสิ่งที่ทำ ตั้งเป้าหมายแล้วต้องพยายามไปให้ถึง สตีฟ จอบส์ พูดไว้ว่านะครับ วิธีเดียวที่จะทำงานให้ได้ผลดีเยี่ยมก็คือ คุณต้องรักในสิ่งที่ทำ ถ้าคุณยังไม่เจอสิ่งที่รักในตอนนี้ จงมองหาไปเรื่อยๆ อย่าด่วนสรุป เพราะมันเป็นเรื่องของหัวใจ คุณจะรู้ได้เองเมื่อเจอสิ่งที่รักนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้แรงบันดาลใจที่ดีจากการฟังคลิปนี้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิป และสุดท้ายผมขอฝาก ถ้าชอบก็ลองกดไลค์ ถ้าใช่ก็ลองกดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลองเล่า ขอบคุณครับ